พูดด้วยความตื่นเต้นเห็นเขามายกยอเราไม่มี ถึงวาระที่จะพูดเรื่องสัมผัสไปเราก็พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังสำหรับหัวใจเราเองพี่น้องทั้งหลายให้ทราบชัดเจนนะว่าพุทธศาสนานี่เลิศเลอขนาดไหนปัจจุบันนี้ใครส่งไว้ว่างั้นเลย เราอยากจะพูดว่าเราองค์หนึ่งเป็นผู้ทรงในธรรมเลิศเลอนั้นไว้เป็นธรรมธาตุในหัวใจของเราเราจึงกล้าทำงานแทนพระพุทธเจ้าได้ด้วยคอขาดเรายอมตายไปเลยเพราะความเชื่อว่าเป็นอย่างที่เรารู้เราเห็นแล้วองค์ศาสดาเป็นผู้สอนไว้ก่อนทั้งหมด ในบรรดาธรรมที่เรารู้เราเห็นเต็มหัวใจเราเวลานี้เป็นธรรมที่องค์ศาสดาสอนไว้แล้วทั้งนั้นก่อนที่เราเราไม่รู้ไม่เห็นสอนไว้ก่อนหมดเรียบร้อยแล้ว นี่เวลามาเจอธรรมประเภทนี้เขาแล้วกราบพระพุทธเจ้าอย่างราบเลย ว่าศาสดาองค์เอกเอกจริงหนอจริงอย่างนี้เหรออัน ว่าศาสดาองค์เอกทั้งความรู้ความเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง บาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานเปรตสัตว์ประเภทต่างๆทั่วแดนโลกธาตุพระองค์ทรงรู้แจ้งอย่างนี้เหรอทันทีเลยนี่ แล้วความรู้แจ้งภายในจิตใจรู้แจ้งด้วยอะไรรู้แจ้งด้วยธรรมธาตุอันนี้เหรอหัน แล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นหาอะไรมาคัดค้านพระพุทธเจ้ากราบไหว้อย่างราบเลย นี่ละธรรมที่สุดร้อนซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงประกาศสอนพวกเราอย่าให้กิเลสเข้าไปเหยียบย่ำทำลายกลายเป็นของคลือของล้าสมัยไปกิเลสแสกสรรปัญญาตัวซึ่งตัวของมันนั้นเท่ากับขี้หมูราขี้หมาแห้ง มันเสกสรรปัญญาของตัวของมันขึ้นเหยียบทองคำทั้งแท่งคือศาส พุทธศาสนาของเรา หรือ ธรรมธาตุแห่งพระพุทธเจ้าของเราแต่ละพระองค์รวมแล้วเป็นธรรมธาตุใหญ่กว้างขวางยิ่งกว่าท้องฟ้ามหาสมุทรนี่เวลานี้กิเลสกำลังเข้าไปเหยียบย่ำทำลายให้กลายเป็นขี้หมูลาขี่มาแห้งพูดเรื่องบุญไม่มีใครเชื่อพูดเรื่องบาปไม่มีใครเชื่อพูดแบบนรกสวรรค์ไม่มีใครเชื่อพรหมโลกนิพพานไม่มีใครเชื่อนี่คือกิเลสปิดบังอย่างตายตัว แล้วสิ่งที่ กิเลสไม่ยอมรับนั่นก็คือกิเลสขึ้นเหยียบย่ำทำลายให้ทองคำทั้งแท่งหรือธรรมธาตุนั้นกลายเป็นผู้ขี้หมูลาขี้ม้าแห้ง ไปเสียหมดกิเลสซึ่งเป็นขี้หมูขี้หมานั้นกลายเป็นทองคำขึ้นเหยียบย่ำทำลายหัวใจสัตว์โลกไม่ให้ยอมรับความจริงทั้งหลายเหล่านี้เลย ให้ยอมรับตั้งแต่ความจอมปลอมของมันว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มี พรหมโลกนิพพานไม่มีเปรตผีสัตว์ประเภทต่างๆเต็มท้องฟ้ามหาสมุทรทั่วแดนโลกธาตุเต็มไปหมดนี้กิเลส บอกว่าไม่มี เนี่ยนี่คือความเหยียบย่ำทำลายของกิเลสเวลานี้มันกำลัง เหยียบย่ำทำลายหัวใจของสัตว์โลกไม่ยอมรับความจริงที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วโดยถูกต้องทุกๆพระองค์สอนแบบเดียวกันหมด กิเลสก็เหยียบเหยียบแบบเดียวกันหมดเนี่ยให้พี่น้องทั้งหลายทราบไว้นะ ไม่อย่างนั้นจะจมกันทั้งบ้านทั้งเมืองเวลานี้เราดูเอานะ บ้านเมืองของเราเนี่ยใครพาให้ล่มจม เอาตัดสินกันที่ตรงนี้นะ อืม ธรรมของพระพุทธเจ้า <coughs> มีบทใดบาทใด <coughs> สอนไว้ดังพอประมาณท่านแสดงไว้ว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ <coughs> นี่เพียงพอประมาณแห่งธรรมเท่านั้นนะไม่ได้มากมายนะ แล้วบทใดของธรรมที่สอนไว้ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี้ มาสอนโลก ให้ล่มจมและโลกปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้านี้แล้วในแง่ใดพาให้โลกล่มจม เสียหายป่นปี้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนกันทุกหย่อมยาก มีธรรมะบทใดข้อใดไม่เคยมีขอให้พี่น้องทั้งหลายทราบ ทีนี้ในขณะเดียวกันที่เราเดือดร้อนวุ่นวายกันทุกหย่อมย่าเวลานี้เพราะอะไร นั่น เพราะกิเลสนี่เท่านั้นแต่มันไม่ยอมให้เห็นโทษของมันมันอยู่ฉากหลังใสพวกเราซึ่งเป็นเหมือนตุ๊กตานี่ให้เป็นเครื่องมือของมันใสเข้าความโลภเอาได้เท่าไรไม่พอใส่ลงไปจนกระทั่งเจ้าของล่มจม ทุกข์ก็เพราะความโลภนี่คือกิเลสเราก็ไม่เห็นโทษของมันคนจมไปเพราะความโลภนะไม่ได้จมไปเพราะธรรมดาโลภธรรมดาอยากได้ธรรมดาตามธรรมสอนไว้ไม่จม แต่ โลภ เกินเหตุเกินผลเป็นน้ำล้นฝั่งนี้จมด้วยกันทั้งนั้นนี่คือธรรมสอนไว้แต่กิเลสลากไปตลอดนะ ไม่ให้ไม่ไม่มีเมืองพอนี่ก็คือความล่มจมของกิเลสหลอกลวงสัตว์โลก ราคะตัณหานี่ก็เหมือนกันไอ้โลกโลกราคะตัณหานี่มีมาตั้งกับตั้งกันแล้วทั้งสัตว์ทั้งบุคคลประเภทต่างๆมีราคะตัณหาประจำชาติของเขาภพของเขาด้วยกันทุกคนอย่าว่าแต่มนุษย์เราจะเป็นเจ้าของคลังแห่งกิเลสตัณหาเด่นแต่ผู้เดียวเลยเขาก็มีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่ได้มาแสดงตัวโดดเด่นเหมือนราคะตัณหาในมนุษย์เราเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธของเรา เวลานี้ไม่มีขอบเขตไม่มีเหตุมีผลไม่มีผัวมีเมีย ไม่มีสูงมีต่ำราคะตัณหากวาดไปราบเรียบไปหมดนะนี่เป็นยังไงเป็นคุณไหม ให้ปล่อยให้ราคะตัณหา เขาเหยียบเข้าไป เป็นคุณไหมพิจารณาดินี่คือโทษแห่งราคะตัณหา เมื่อเลยขอบเขตที่ทำท่านสอนไว้แล้วจะเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้หมด ราคะตัณหาพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ลบให้ล้างมันหมดนะในหัวใจของชาวพุทธเรา แต่ท่านมีขอบเขตเอาไว้ให้อยู่ในระดับตามธรรมที่สอนไว้จะไม่เป็นน้ำล้นฝั่ง จะไม่เป็นทุกข์ท่วมท้นหัวใจของพวกชาวพุทธของเราครอบครัวผัวเมียจะได้อยู่เป็นสุขให้มีขอบเขตนั่นนี่ละขอบเขตของธรรมให้เราอยู่ในขอบเขตนี้ถ้าเชื่อธรรมแล้วเชื่อกิเลสแล้วไม่พอ ผัวได้เมียหนึ่งไม่พอกี่เมียก็ไม่พอเอาจะมาเผาหัวมันแทนฟืนก็ได้นะ ฟืนเต็มบ้านเต็มเมืองไม่มีความหมายยิ่งกว่าผู้ ผู้ชายหาเมียมาเป็นฟืนมาเผาเมียมันแล้วผู้เมียมันก็ เอา ไม้ที่ไปควรจะเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้คนได้นั้นมันไม่ยอมไปหามันไปหาตั้งแต่ ผู้ชายนั่นน่ะเอามาเป็นฟืนเผาผัวของมันเต็มบ้านเต็มเมืองความเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าเพราะผัวกับเมียกิเลสตัณหาสร้าง <coughs> กว้านหา คนทั้งคนสัตว์ทั้งสัตว์นั่นแหละเอามาเป็นฟืนไฟเผาไหม้ตัวเองด้วยอำนาจแห่งราคะตัณหาร้อนทั้งบ้านทั้งเมืองนี่คือเรื่องของกิเลสเราเห็นโทษหรือยัง ธรรมท่านสอนให้อยู่ในความพอดีพอดี <coughs> เอาต่างคนต่างมีผัวเดียวเมียเดียวฝากเป็นฝากตายให้มีพ่อมีแม่มีลูกมีเต้ามีหลานมีเหลนมีญาติมีมิตรมีที่สูงที่ต่ำต่างคนต่างอยู่ตามระดับ แห่งขั้นภูมินั้นแล้วพ่อแม่กับลูก เสพสรรกันเสพสรรกันได้ลงคอหรือ พี่กับน้องเสพสรรกันได้ลงคอหรือญาติมิตรสาโลหิต ผู้มีบุญมีคุณต่อกันเป็นขั้นๆทำกันได้ลงคอหรือนี่คือธรรม ทำกันไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นประเภทของกิเลสตัณหาน้ำล้นฝั่งนี้แล้วเผาได้หมดเลยไม่มีญาติไม่มีมิตรไม่มีพ่อมีแม่สวมได้สวมใส่ตลอดหมาสู้ไม่ได้เลยนะเก่งที่สุดคือราคะมนุษย์ที่ไม่มีขอบเขตไม่มีศีลธรรมบังคับเอาไว้ นี่ละโทษแห่งกิเลสเห็นไหมเราเห็นไหมทุกวันเนี่ยผัวเมียทะเลาะกันจะเป็นอะไรก็เพราะกิเลสน้ำล้นฝั่งนี่แหละจะเป็นอะไรไปถ้าตามปฏิบัติตามธรรมที่สอนไว้แล้วจะไม่เป็น ตายใจกันได้ที่สุดคือผัวเมียที่ฝากเป็นฝากตายมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันไม่มีอะไรอบอุ่นยิ่งกว่าผัวเมียที่มีธรรมข้อนี้คือกาเมสุมิจฉาจารบีบบังคับเอาไว้จะผาสุกร่มเย็นทั่วหน้ากัน มีฝั่งมีฝามีเขตมีแดนมีสูงมีต่ำอยู่ด้วยกันเป็นผาสุกนี่ธรรมปกครองไปอย่างนี้ถ้ากิเลสมาปกครองเอาเป็นเนื้อของมันหมดทะลุงแหลกหมดยกขึ้นเขียงฟาดยำแหลกหมดล่ะให้กิเลสมานี่ละโทษของกิเลสนะพี่น้องทั้งหลายทราบไว้ว่าก่อความเดือดร้อนทุกวันนี้ไม่ใช่ธรรมก่อความเดือดร้อนนะกิเลสตั้งหาก <coughs> ความโลภก็ก่อความเดือดร้อนตามกำลังของมันและดีดตามความดีดดิ้นไปตามมันมากน้อยก็ได้รับความ ทุกข์ความเดือดร้อนถึงขั้นล่มจมได้ ตกนรกอเวจีเพราะความโลภนี้มีมากขนาดไหน โลภไม่มีฝั่งมีฝาโลภไม่มีบุญมีบาปโลภได้ทุกอย่างขอแต่คว้าได้คว้ามาคว้ามาสุดท้ายกับสิ่งเหล่านั้นที่คว้าได้ ด้วยอำนาจของกิเลสแล้วมาเผาเราให้ตกนรกอเวจีได้ทำพาใครให้ตกนรกอเวจีมีไหมไม่เคยมีนะทำไม่มีแต่กิเลสพาตกได้ทุกประเภทของกิเลส ปู่ย่าตายายลูกเจ้าหลานเหลนโคตรแซวกิเลสมีแต่โคตรแซว ที่จะต้มตุ๋นสัตว์โลกให้จมทั้งนั้นจมนั้นให้พากันจำให้ดีนี่คือโทษของกิเลสให้พากันฟัง ธรรมไม่มีโทษต่อสัตว์โลกนะมีแต่คุณล้วนๆแต่โลกไม่ยอมสนใจกับธรรมจึงเดือดร้อนกันทั่วทุกหย่อมหญ้ามองเห็นกันมีอะไร มีแต่เอากองทุกข์มาระบายกันคนนั้นระบายทุกข์แบบนี้คนนี้ระบายทุกข์แบบนั้นถ้าเข้าไปหาพระก็มีแต่เรื่องกองทุกข์ไประบายกับพระไประบายกับพระไอ้พระก็ตั้งพระก็เป็นแบบเดียวกันอีกพระก็ระบายทุกข์ไปหาต่อญาติโยมเลยสุดท้ายไม่มีใครดีพระกับโยมเหมือนกันบ้านกับวัดเหมือนกันนี่ถ้าพระก็ปฏิบัติตามเขตแดนของพระมีหลักธรรมหลักวินัยเป็นเครื่องชุ่มเย็นแก่ตนแล้วประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องกับพระก็แนะนำสั่งสอนให้เป็นคติเตือนใจแน่ให้ได้รับความอบอุ่นกลับไปบ้านไปเรือนแล้วปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเองไปไปตามธรรมแล้วก็จะมีความสงบร่มเย็นไปตามๆกันเนี่ยธรรมท่านมีแต่คุณนะธรรม <coughs> กิเลสมีแต่โทษมีแต่โทษทั้งนั้น เราละมันไม่ได้เราก็ให้อยู่ในกรอบ เช่นอย่างไฟก็ให้อยู่ในเตา อย่าให้นอกเตาไปนะถ้านอกเตาไปแล้วมันจะเผาบ้านเผาเมืองไปหมดไฟนอกเตาเผาได้ทุกแห่งเลยนะไม่เลือกถ้าอยู่ในเตามีขอบเขตนี่เหมือนกันคนเรานอกจากขอบเขตไฟในเตาคือผัวคือเมียไปแล้วเผาเผาไปได้หมดเลยฮะไม่มีขอบเขตนี่แหละไฟเผากันเผาอย่างนี้ที่กล่าวมา ประมวลมาทั้งหมดนี้เป็นโทษของกิเลสทั้งนั้นนะความโกรธ ฆ่าฟันรันแทงชิบหายวายป่วงนี้คือกิเลสเป็นของดีแล้วเหรอพิจารณาดิออกมาจากราคะตัณหาออกมาจากความโลภเมื่อไม่สมใจ